คุณเฉินครับ คุณเอาของในตัวออกมาหมดแล้วใช่ไหมครับ ถ้าหมดแล้วเราขออนุญาต
ตามสบาย
รบกวนคุณเฉินทางนี้ครับ
อาผิง คุณค้นตัวเขาอีกที
คุณเฉินครับกรุณาทางขาคุณหน่อยครับ ไม่พบ
คุณเฉิน คุณจอดรถไว้ในลานจอดรถใช่ไหมคะ
คุณจะค้นรถของผมด้วยเหรอ
คุณเฉิน เราขออนุญาตค้นรถของคุณ
ผมพบซองจดหมายบนแผ่นกันแดดนี่ครับ ในซองมีเงิน 13,000 ธนบัตรใบละพันทั้งนั้น
ในกระเป๋าข้างประตูพบทะเบียนเจ้าของรถ
พบแมกกาซีนเบาะหลังคนขับในแมกกาซีนพบเงินเป็นธนบัตรใบละ 1,000 รวมแล้วเป็นเงิน 8,000 เหรียญ
ค้นท้ายรถละไม่มีปัญหา
ไม่พบอะไรเช่นกัน
เฉินเว่ยผิง คุณเข้าไปค้นซ้ำอีกทีสิ
ครับ
ไม่พบอะไรอีกแล้วครับ ครูฝึกเฉินเหรอ
อ้าว
เอ๊ะ
แล้วไปไหน
ไปไหน
ไปไหนแล้ว
ไม่เจอ
พวกคุณสะพรั่งกว่าทุกคนผู้ต้องหาหนีไปโดยไม่รู้ตัว วันนี้คะแนนพวกคุณติดลบ พบซองเล็กในหนึ่งซอง ในนี้ผงสีขาวๆอาจจะเป็นยาเสพติดก็ได้มันสอดอยู่ใน safety belt แต่พวกคุณกลับหาไม่เจอ แล้วนี่เป็นบิล2 ใบ อาจจะเป็นบิลน้ำมันก็จริงแต่มันคือเบาะแส การทำงานของคุณหละหลวมมาก ไม่น่าคลาดสายตาไปได้เลย